นี่มาแล้วมังคุดคัด1 โล
อ่ะ ไปให้ฮีโร่แกะเลยมานะหนูช่วย
แกะ แพ็คแบบมาลดห้องเย็นนะคะ
อุ้ยฮีโร่ระวังร่วงนะ
ในรถห้องเย็นด้วย
อืม
มันคืออะไรวะมังคุดคัดเนี่ยนะ
มันก็คือมังคุด
มังคุดดิบอ่ะ
อ่อนอะ
ทำแล้วโอ้โหไม่บอกนะ
เขาไม่เขาบอกว่า
เดี๋ยวบอกพี่บุ๋มพี่บุ๋มเอามังคุดดิบให้
มาลดห้องเย็น อ่ะ
10 กิโล
โลละ1,000นะจ๊ะ
อื้อหือ
นี่มาแบบ
ว้าย
กิโลละพัน
อะไร
มันก็แบบ
มันจะอร่อยสักขนาดไหน
สี
สี
ตาลเรานะ
สี สีแบบไม่เหมือนไอ้นี่เนาะ
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนแบบ
อันนี้น้ำแข็ง
ขาวจั๊วะแต่ว่ามันก็คงประมาณนี้แหละ
น้ำแข็ง
ครับ
สั่ง
ถึงรอมีด
ส่งออกจากต้นทางวันที่
ไอ้ตัวอันหนู
ครับ
16ถึงนี่ 18
วันนี้ 18 อ่ะฮีโร่ลองรีบ
มีด
ไอ้ตัว
เอามีดมานี่
นี่อะไร
ข้างในมีแต่น้ำแข็งลูก
มีแต่น้ำแข็ง
จะดู
โอ
เออแต่สีมันก็
้
จะ
แบบ
เอาไอ้นั่นมา
จับ
มา
ไอ้นี่ไหมแกะ
จะจับ
ลองใช่ไหม
เย็น
เย็นนี่มันน้ำแข็งก็เย็นวะ
มีดไม่คม
<laughs> กินไม่ได้
มีคมไม่ได้
ครั้งแรกนะ
เสียว
แบบอยากรู้ว่าเห็นเขากินกันแบบ
เออก็เลยอดใจไม่ไหว
กลิ่นก็
เป็นไง
กินก็มังคุด
จืดน่ะมันไม่มีกลิ่นมังคุดเลย
อืม
ลองเลย
อ่ะจัดกันก่อนเลยอ่ะ
เย็น
เขาบอกว่ามันกินเม็ดได้ด้วย
เย็น
อืมเอาจริง
เป็นไง
มันก็อร่อย
เอา
เย็น
อืมว่ะ
อร่อย
มันก็อร่อยนะ
เย็น
บางคนเขาบอกว่า
เอายืนทำไมล่ะ จัดสิล่ะ
เอาไหมเออ
มันเป็นยังไง
มันจืดๆอะไรเงี้ยเหมือนยอดมะพร้าว
เอ้ยแต่มัน หวานอมเปรี้ยวนะ
อืม
มันอร่อยนะ
เอาลองถ้าอร่อย เอา
อืม
บางคนบอกว่า
อืม มังคุด
เอ้ย
ต้องกินกับน้ำปลาหวาน
เอาจริงคืออย่างเงี้ยสดชื่นจริง
ลอง
เย็น
อร่อยตรงไหน
เย็น
แต่เขาว่าอร่อยอ่ะ
มันอาจจะแล้วแต่คนชอบเปล่า
สนใจ ฮีโร่ด้วย
เอาอีโยอยากกิน
โง่ชิมไหม
ไม่ไหมสิ
เย็น
เม็ดมันก็กินได้
ไม่ไหมฮีโร่ชิม
อืม
ไม่เอานี่ลองเขาบอกว่ากินกับน้ำปลาหวานอร่อย
อ๋อ
เฮ้ยระวังหล่น
อืม
อร่อยไหมรู้สึกเหมือนมังคุดเลยวะ
โรด
งั้น เอาจริง เดี๋ยวชอบนะเพราะว่ามันสดชื่นดิ
มันคือการผ่านกระบวนการอะไรมาปะ
ลองกินน้ำปลาหวาน
ก็เอามังคุดอ่อนอ่ะไปปอกก็ไปล้างน้ำหลายๆรอบ
นางตรง
ลองจิ้มน้ำปลาหวาน ก็จะมีรสชาติมากขึ้น แต่ถ้าลูกใหญ่หน่อยอ่ะมันจะไม่เปรี้ยวนะ
อืม
อืม
แบบบะหมี่
ฮีโร่มาป่ะอุ้ม
อืมมัน ไม่ต้องจิ้มก็ได้น้ำปลาหวานอ่ะ
ผู้ชายไม่อิน
แต่กินสดอร่อย
จะไปตรงนู้น
นะดุกดิก
นิวลองจิ้มเนี่ย
จะไปที่นานิว
จิ้มละกินสดอร่อยจ้ะ
เดี๋ยวล่นลูก
เอาไหมเฮีย
จะไปที่นานิว
มาเสร็จแล้วดูลูก
จะไปที่นานิว
หมาลืมลูกเลย
เป็นไง
เขาอร่อยอ่ะ
เล่าสิ
จะไปตรง
เขาอร่อย
เดี๋ยวมันจะหล่น
นู้น
โลละพัน
อย่าไปตรงนู้น
อร่อยมากไหม
มันแปลกเลย
อืมเฉยๆว่ะ
ก็อร่อยเดียวเนาะ
อืม
นี่
อืม
อืม
โดนัท
หุยกว่าจะทำได้เขาล้างเป็นแบบ หลายสิบน้ำนะ
โดนัท
มีวิธีทำไหม
โดนัท
มีมันก็คือเอามังคุดอ่อนนะมาเอาเขาอันนี้
อืม อ้าวจ้า
โดนัท
อันนี้กรอบ
อืม
เนาะ
เดี๋ยวต้องเล่นเนี่ย แสงสวยพอดีเมื่อกี้มืด
อืม ก็โอเคอ่ะอร่อยตอนแรกยังกลัวแบบคาดหวังไว้แล้วกลัวจะผิดหวังเพราะว่า
เออ แล้วมันกรอบเลย
มาเม็ดหนึ่ง ไม่รู้รส
อันนี้เอาเม็ดสวยๆให้
ลิ้นจระเข้หรือเปล่าเนี่ย
ตอนแรกก็คิดว่าแบบ เม็ดมันจะกินได้เหรอวะมันจะแบบมันต้องฝาดแน่เลยอะไรเงี้ย
ปกติเม็ดอันนี้เนี่ยก็กิน
เย็น
ตอนแรกที่เห็นใน TikTok อะเหมือน
เย็น
มังคุด freeze dry หรือเปล่า
มาค่ะ
ถ้าฟิตได้มันอีกอย่าง
อืม
พี่ดำอีกอย่าง
เม็ดอันไหนแก่มากเคี้ยวไม่ไหวครับฝาดเหมือนกันนะ
อืมอาจจะเจอแกงก็เลยแบบ จะกรอบแล้วก็กินแบบสดชื่นดีอ่ะ
มันแพงอะไรวะ
เนาะ
อืม
มันไม่เปิด
มันทำยาก
มันทำยาก
อืมคือต้องคัดมาต้องให้ได้แบบนี้
ลองไปเปิด เขาต้องให้แก่ประมาณ70-80%
อืม
คือไม่ให้มันสุกแต่แก่อะ
คือเนื้อปูก้อนมา
อันเนี้ยเม็ดแก่กินไม่ได้นะแข็งฝาด
อืมเราปลูกได้ไหม
นี่รีวิวไปไหน
มังคุดแล้วนะ
เออ
เอาเลยของฉัน
ลงไหน
ต้องไง
อืม
เอาลงแล้วเอา
เป็นสีสัน
ปลูกได้ไหม
มังคุดปลูกได้แต่นาน ลองหาต้นเสียบยอดมา เนี่ยเป็นไงล่ะ พออะไรอร่อยปลูกได้ไหมเลยจะปลูกกินเองเว้ย
มันจะอร่อยจริงไหม
สะพานมีคน
อืมแล้วว่ามันสดชื่นเลย
อืม
แล้วตอนแรกไม่คิดว่ามันจะกรอบขนาดเนี้ย
นะ ใช่
เปิด
เคยเห็นที่เขารีวิวกันอ่ะ
อ่ะ
ถ้าเหมือนอะไร จะได้บอกคุณผู้ชมได้ว่า
เฮ้ยเหมือนอะไรอ่ะ มันไม่เหมือนอะไรเลยอ่ะมั
กินแล้วรู้สึกเหมือนอะไร มังคุดนั้นก็ไม่เหมือน
นจะมีรสชาติแบบ
เอกลักษณ์ของมันเนาะ
เปรี้ยวอมหวานนิดๆแต่รสไม่ได้จัดมากอ่ะ
อืม
แต่ถ้าต้องเย็นนะถ้าไม่เย็น
ไม่เย็นไม่ได้ต้องแช่เย็น
อันนี้
อืม
เราสั่งยี่ห้อนี้เลยนะคะ
โฆษณาเขาด้วย
เออไม่วันนี้ วังนคร
ฮีโร่กินน้ำแข็งนะ
ไม่ได้สั่งไม่ได้ว่าสั่งเมื่อไหร่ก็ได้กินนะต้องรอคิวนะ
อีกเม็ดนึงอีกเม็ดนึง มันมีเฉพาะฤดูด้วยป่ะ
อันนี้เรารอเท่าไหร่
ใช่แล้วตอนนี้เขาบอกว่า
2อาทิตย์นะ
นี่รอ 2อาทิตย์
เขาบอกจะหมดแล้ว
กินน้ำแข็ง
ใช่
อืม อีกเม็ดหนึ่งพอ
วันนั้นสั่งไปเขาบอกว่า
ไม่อร่อยไม่อร่อยแต่ขออย่างนั้นนะ
หมด เออ
เต็งเลือกให้อัน
วันนั้นสั่งไปเขาบอกว่าตอนนี้ปิดรับออเดอร์ก่อน
แต่เขาชอบมันสดชื่นดีอะ
จ้าสดชื่นจ้าโลละพันอ่ะ
อืม กินบ่อยไม่ไหวนะ
มันต้องสดชื่นดิ
กินปีละครั้งพอ
อืมมันรันทดขนาดนั้นเลยไงชีวิตอ่ะ อร่อยไหมฮีโร่เฮ้ย ฮีโร่กินน้ำแข็ง
แล้วกินมังคุด
อืม
กินน้ำแข็ง
อ่ะ มันเปื้อนด้วยฮีโร่ลองมังคุดอ่ะน่าจะชอบ
เนี่ยเหมือนน้ำแข็งเลยฮีโร่เอาปะ
ไม่เอา
เนี่ย อร่อย
อืม
ดูดิ
อืม
คือน้องไม่กินอ่ะ
มันบัสโบ
มันมัดโบเหรอ
มันบัสโบ
อืม
อืม
ยังไงคุ้มค่า
โอเค
รู้แล้วเป็นยังไงครับ
เออ
ตอนแรกนึกว่า
คือเห็นใน TikTok
มันจะอร่อยเปล่าวะ
ใน TikTok แบบอุ้ยไม่ได้ใช่พูดคำว่า
อืม
ในตอกตอก
TikTok แล้ว
ได้ เออ
ฮีโร่เอานี่ไหม
อืม
เห็นคนรีวิวกันเยอะไง
นี่
อืม
เอายำโลปะ
ก็เลยอดใจไม่ไหว
อืม
เอา เยี่ยมดูกับอะไร
เขาแช่อะไรเพราะว่าทำไมมัน
โออันโจ มัน
จง
ถ้าอย่าง
แบบแข็ง
อันจู
เงี้ยถ้าอะไรอืม
อืม
จงอันจู
อืมโหยถ้าเกิดวันดีคืนดีอยู่ๆอยากกินนะ
จงอันจู
ก็ไม่ได้กิน
มันไม่ได้มีทั้งปีไม่ใช่หรอ
แล้วมันไม่ได้มีทั้งปีด้วยไง
เพราะว่าใช่ใช่
อืม ต้องแช่ฟรีซป่ะหรือ
อืมน้อง
ต้องธรรมดา
ไม่แช่เย็นจัดจัด
แช่ตู้เย็นเย็น
ต้องลองฟรีซ
ให้มันเย็นจัด
อืม คุ้มไหม
คุ้ม
คุ้ม
โอเคไม่คุ้มไม่ได้เลยกลัวผัวด่า <laughs>
คุ้ม
โอเคถือว่าผ่าน
อืม
ผ่าน
อืมใครอยากกินก็ลองดูเขาขายเป็นกิโลไม่มีเป็นขีดแบ่งขายใช่ไหม
เอ้ย
ไม่มี น้อยสุดคือ1 กิโลสำหรับร้านนี้นะ
อันนี้จากนครใช่ปะนครศรีธรรมราช
ใช่จากนครศรีธรรมราชเลย
อืม
ปกติถ้าเป็นไม้เขาขายหน้าร้านเขาจะขายไม้ละ20มั้งมี
เดี๋ยว นี้เท่าไหร่ไม่รู้เนาะ
นี่กี่ลูกไม้หนึ่ง
สองสามลูกมั้ง
อ๋อคือขายในพื้นที่อยู่แล้วแล้วก็
สามลูก
ใช่
จริงๆอ่ะมันมีตั้งแต่เมื่อก่อนแล้วแต่มันพอแบบหลังๆมาคนรีวิวมั้ง
มา
อืม
อืม
อืมอุ้ย
คนพื้นที่บอกว่า
แต่เอาจริงนะ
กลายมาเป็นต้องกินมังคุดแพงเลยเพราะว่า
กิโลนึงอ่ะก็ไม่
คนมารีวิวเยอะแล้ว
เฮ้ยแต่จริงๆมันก็สมควรให้เกษตรกรทำแบบนี้
ใช่
เขาแกะกันมือเปื่อยเลยนะ
น่ะ จริงๆกิโลหนึ่งมันไม่ได้น้อยนะมันเยอะเนาะ
มันน่าจะใช้มังคุดหลายกิโลอยู่
ใช่
มัน
อืม
ไม่เอาไม่เอาไม่อินไม่อร่อยแต่แบบ
มันก็เย็นๆ อืมจะได้
กินหยุดไม่ได้
เล่าให้คุณผู้ชมฟังได้ว่ามันเป็นยังไง มันก็เย็นๆนะครับ
ไม่อร่อยแต่หยุดไม่ได้ค่ะ
อืมแต่มันกรอบดึง
สดชื่น
เออมันกินแล้วมันสดชื่น
อืม
อืม เม็ดกินไม่ได้นะครับ
อืม
ต้องเม็ดอ่อนๆ
น้องทีม
เออเฮ้ยใช่ป่ะน่ะ ยังไงวะน่ะ
แล้วกันนะ
ฮะเป็นไรแยมโล
แอมโล
อ่ะดูอีกทีหนึ่ง
อืม
โลหนึ่งก็เยอะอยู่นะคือเป็น 1
เยอะเยอะ
เยอะ
กิโลที่เขาปอกมาเรียบร้อย
เยอะอยู่
ก็
เขามีน้ำปลาหวานขายคู่กันด้วยแต่เราไม่ได้ซื้อ
อ๋อน้ำหวานระฆังทอง
จริงๆไม่ต้องอ่ะ
เรา
เรามี
นี่ไง แล้ว
นะครับใครอยากลองก็ ช่วยอุดหนุนเกษตรกรนะถือว่าเป็นการแปรรูปเพิ่มมูลค่าได้อย่างดี อร่อยครับใช้ได้
กินเพลิน
อืม
โอเคไปแล้วถ้าชอบอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้ตั้มด้วยวันนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า